สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศ ท่าเทียบเรือนะครับหรือว่าท่าน้ำพระประแดงนะครับจะพามา ร่องเรือข้ามฟากนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับที่อำเภอพระประแดงนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ คลิปนี้ก็จากทีมงานนิคมออนทัวร์นะครับนี่คือสะพานภูมิพลสองนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับ สะพาน อันนี้คือ แพนะครับ ที่ รถข้ามได้นะครับมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะครับสมัยก่อน เฟื่องฟูมากนะครับสำหรับ แพ ข้ามฟากนะครับ ต้อง หลายคันเลยนะครับมีสองท่านะครับท่าน้ำพระประแดงแล้วก็ท่าอายิโนโมโตะนะครับในซอยอายิโนโมโตะ ตอนนี้ก็ มีสะพานขึ้นมานะครับสะพานภูมิพลหนึ่งภูมิพลสอง ก็ ผู้ที่อยู่ใกล้ถึงจะได้ข้าม นะครับตรงนี้นะครับไม่ต้องอ้อมไปขึ้นนะครับ สะพานนะครับ ก็ยังเห็นนะครับตั้งแต่ก่อนนี้โห ใครจะข้ามฝั่งมีรถข้ามฝั่งก็ต้องข้ามตรงนี้นะครับไปสุขุมวิทนะครับ ฝั่งปู่เจ้าสมุนสมิงพรายแล้วก็ ฝั่งพระประแดงอันนี้คือข้ามมาฝั่งพระประแดงครับที่ สวนมาทางขวามือเรานะครับ ฝั่งซ้ายวิ่งไปทางซ้ายคือฝั่งปู่เจ้านะครับ ครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ต้องขอขอบคุณทีมงานที่บันทึกคลิปมาให้นะครับ เป็นการเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนบรรยากาศ ชมเมืองใหญ่กันบ้างนะครับเป็นสถานที่ที่ผมขึ้นเรือครั้งแรกก็ที่นี่นะครับท่าน้ำพระประแดงไปหาท่าน้ำปู่เจ้านะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งสำโรงนะครับ นี่นะครับคือฝั่งพระประแดงด้านหน้า อยู่ข้างบนเราก็คือสะพานภูมิพลหนึ่งนะครับที่มาจากพระรามสามข้ามมา ถนนสุขสวัสดิ์แล้วก็ถนนปู่เจ้านะครับ สะพานข้างบนเดี๋ยว ชมบรรยากาศนะครับนี่คือ วิถีของคน พระประแดงนะครับนั่งเรือข้ามฟาก นะครับ เรือสินค้านะครับขนสินค้าตู้คอนเทนเนอร์มาลงตาม ท่าต่างๆนะครับ ที่สมุทรปราการแล้วก็ล่องออกปากน้ำได้นะครับเจ้าพระยาในช่วงนี้นะครับ ล่องไปทางปากน้ำนะครับ แต่ก่อนสมัยก่อนที่ผมข้ามก็ชั่วโมงเร่งด่วนก็จะมีหลายลำนะครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่สองลำนะครับไม่ถึง สามสี่ ลำเหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าชั่วโมงเร่งด่วนอยู่นี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็น คลิปที่ทางทีมงานส่งมานะครับ นี่เรือได้ข้ามไปฝั่งปู่เจ้าแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวก็จะเห็นทีมงานเราขึ้นเรือไปนะครับ นี่สะพานสวยงามนะครับมองทางมุมนี้นะครับสะพานภูมิพลหนึ่งนะครับ ผมก็เคยขึ้นทั้งเรือตรงนี้แล้วก็เคยข้ามทั้งสะพานนะครับช่วงที่ทำงานประจำย้ายที่ทำงานบ่อยก็เลยได้มีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็ขอถ่ายทอดต่อนะครับให้กับผู้รับชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมบรรยากาศเรือข้ามฟากในวันนี้นะครับ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับกำลังล่องมาเพื่อจะเข้าท่าน้ำพระประแดงนะครับ ก่อนวิถีชีวิตของผมก็ทำงานบริษัทก็ข้ามไปพักอยู่ทำงานอยู่ฝั่งพระประแดง นะครับทำงานประจำอยู่ฝั่งพระประแดงก็ข้ามไป พักอยู่ฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายนะครับที่พักนะครับ ถือว่าเป็นหนุ่มบริษัทนะครับ ถือว่าเป็นหนุ่มพนักงานบริษัทนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ เราจะข้ามลำนี้นะครับที่จะเทียบท่าอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าชั่วโมงเร่งด่วนก็คนเต็มเร็วก็จะออกเร็วนะครับถ้า ช่วงกลางวันหรือว่าช่วงดึกๆก็จะช้าหน่อยนะครับรอหน่อยนะครับ แต่ก่อนมีทั้งคืนนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่แน่ใจหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ามีทั้งคืนหรือเปล่านะครับเรือข้ามฟาก จะมีลำเดียวนะครับรอบดึกๆก็จะมีลำเดียว เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับเรือข้ามฟาก ตลอดทั้งคืนนะครับ ฝั่งพระประแดงตรงไปข้ามไปเดินตรงๆไปเลยก็จะเป็นตลาดพระประแดงนะครับที่ว่าการอำเภอพระประแดง นะครับ เรือออกแล้วนะครับ นี่นะครับท่าน้ำพระประแดง ฝั่งซ้ายมือเราก็จะแต่ก่อนก็จะไม่มี ฝั่งซ้ายมือเราก็จะเป็นแต่ก่อนจะเป็นคนที่มาปูเสื่อนั่งรับประทานอาหารนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็มี เป็นท่ารถเมล์นะครับตรงนี้ สายหกสายแปดสองนะครับ ปอหนึ่งสามแปดนะครับที่ผมจำได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ข้ามมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ก็ยังถือว่าโชคดีมีทีมงานข้ามไปก็ส่งคลิปมาให้นะครับนี่คือสะพานภูมิพลหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับเราจะเห็นเรือใหญ่ล่องสวนไปข้างหน้าด้วยนะครับ ชมบรรยากาศ วิวสวยๆครับ ขออภัยนะครับแพอยู่ตรงฝั่งพระประแดงข้ามได้สามที่นะครับ ตรงตลาดพระประแดงสองที่แล้วก็ตรงท่าอายิโนโมโตะหนึ่งที่นะครับ ผมจำได้นะครับยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ตามน้ำนะครับกระแสของน้ำ ช่วงฤดูน้ำขึ้นก็นู่นนะครับ พฤศจิกาธันวาถึงมกรานะครับบางปี ผมก็เคยใช้อยู่ประมาณ สี่ห้า ปีนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ย้ายออฟฟิศที่ทำงานไปอีกที่หนึ่ง นะครับแต่อยู่บริษัทเดียวนะครับสมัยผมทำงานแต่ย้ายที่ทำงานบ่อยนะครับ ก็ได้ใช้ชีวิตหรือว่าวิถีของ การข้ามเรือการข้ามสะพานการขึ้นรถเมล์ได้ใช้หมดนะครับชีวิตในเมืองหลวงนะครับ สะพานสวยๆนะครับ วิวแล้วก็บรรยากาศข้างบนเห็นรถวิ่งอยู่นะครับบนสะพาน บางลำก็จะมี เพลงให้ฟังนะครับเปิดแบบ มันๆเลยนะครับ คนขับเรือจะเปิดเพลงนะครับบางลำ นี่ครับ ท่าเรือเภตรานะครับ แต่ก่อนนี้ก็โหข้ามแพหลายที่นะครับที่ตรงพระประแดงนี่ข้ามได้หลายท่าเลย ถือว่ายุคเฟื่องฟูของ แพข้ามฟากเลยนะครับแต่ก่อนเมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็ดูกันไปแบบบรรยากาศข้ามเรือด้วยกันเลยนะครับ เดินทางในวันนี้นะครับ ทีมงานของเราก็บ้านอยู่ฝั่งพระประแดงก็จะไป เตะบอลนะครับหรือว่าเล่นกีฬาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใต้สะพานภูมิพลนี่แหละครับ ก็เลยได้บันทึกคลิปนี้มานะครับเป็นการเดินทางของทีมงานนะครับ มีทั้งคนขึ้นคนลงนะครับ ก็จอดรอผู้โดยสารข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เราจะขึ้นไป จากเรือมาขึ้นโป๊ะแล้วก็ เข้าไปจ่ายตังค์นะครับตรง ท่าเรือนะครับ ค่าโดยสารสองบาทนะครับค่าเรือตอนนี้นะครับณปัจจุบันนี้ เราก็จะข้ามไปฝั่งถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ก็จะมีรถสองแถวแล้วก็รถเมล์สายปากน้ำนะครับวิ่งนะครับ เราสามารถเข้าไปต่อรถที่สุขุมวิทได้นะครับไป Imperial World นะครับ นี่ ร้านค้าร้านขายนะครับอยู่ตรงท่าเรือนะครับลูกชิ้นของกิน เสื้อผ้ารองเท้านะครับ แหล่งช็อปก่อนขึ้นเรือนะครับ ก็ถือว่า พามา นั่งเรือข้ามฟากนะครับวันนี้พระประแดงปู่เจ้านะครับผมท่าน้ำท่าเรือพระประแดงถึงท่าเรือปู่เจ้าสมิงพราย ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานนิคมออนทัวร์นะครับที่บันทึกคลิปมาให้กับท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์ได้รับชมกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ